I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank.
สวัสดีครับ ผม ณัฐพลรัศมียิ่งมงคลหรือนัทนะครับ เป็นผู้ดูแลห้อง USO Lab โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ห้อง USO Lab นะครับ หน้าที่หลักก็คือให้บริการคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แก่ นักเรียน คุณครู คุณหมอ และคนในชุมชนนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ในส่วนของอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นั้นนะครับ จะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับผู้ที่มาใช้บริการห้อง USO Lab นะครับ จะมีผู้ดูแลห้อง USO Lab นะครับ คอยอำนวยความสะดวกอยู่เสมอนะครับ ในการมาใช้บริการห้อง USO Lab นะครับ จะมีอยู่ สาม กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ ผู้ดูแลศูนย์เองกันนะครับ ก็จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้นะครับ digital skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint นะครับ หรือ Coding ต่างๆนะครับ เพื่อให้ กลุ่มเนี้ย เขามีทักษะในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ คุณครูบุคลากรทางการศึกษานะครับ คุณหมอหรืออสมนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับจะจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมเพิ่มศักยภาพในการทำงานนะครับ เช่น Google App นะครับ Canva นะครับ หรือการจัดการเรียนการสอนในระบบ Metaverse นะครับ กลุ่มที่สามนะครับจะเป็น ผู้นำชุมชนนะครับ หรือประชาชนนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับเขาจะไม่ค่อยมีทักษะ เทคโนโลยีนะครับ ดังนั้นเราต้องอำนวยความสะดวกเป็นพิเศษนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลนะครับในระบบอินเทอร์เน็ต การสื่อสารในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อให้เขาสามารถสื่อสารได้นะครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูเกษรกสิการค่ะ เป็นครูโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ จากห้อง USO Wrap นะคะ ก็ได้มาใช้บริการในการอบรมออนไลน์ ได้มาใช้บริการในเรื่องของการทำข้อมูลต่างๆที่เราทำไม่เป็นนะคะ ใช้บริการในการอบรมจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ USO Wrap ของเรานี้ค่ะ ก็จะทำให้เรามีความรู้ ค่ะ สิ่งที่อยากได้เพิ่มเติมนะคะ จากเจ้าหน้าที่ USO Web หรือศูนย์บริการ USO Web ของเราเนี่ยก็คืออยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจัดการอบรมหรือให้ความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม การสอนต่างๆ เพิ่มเติมจากที่เคยได้เรียนรู้มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางธนัทพรเกษมสุขนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการรพสตโนนสมบูรณ์ค่ะ ได้รับประโยชน์ในเรื่องของการเก็บข้อมูลทำแบบสอบถามนะคะใน Google Sheet จากเมื่อก่อนที่เราอ่ะ ได้รู้ว่าเออคนอื่นเขาทำมายังไงเราก็อยากเรียนรู้ทำบ้าง ได้ให้คุณครูสอนปรากฏว่าเราทำได้ เราก็รู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์นะ เราจะนำไปใช้เพื่อเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นจากอสมหรือว่าประชาชนนี้ค่ะ แล้วมันทำให้เราสะดวก แล้วก็ไม่ต้องใช้กระดาษเยอะลดโลกร้อนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณพิรม ตำแหน่งพนักงานบริการ อยู่ที่รพสตโนนสมบูรณ์ หมู่ สิบสอง บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ อ๋อ ได้การเก็บข้อมูลแบบออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลำไพศรีดาทอง เป็นสมาชิกอบต หมู่ สิบสอง ตำบลโกสัมพี ได้ประโยชน์การใช้ห้องคือ ได้รู้จักการเก็บข้อมูลในชุมชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพรัตน์สิงห์ทอง เป็นอสมหมู่ สิบสอง บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการได้เก็บข้อมูลในรูปแบบออนไลน์ค่ะ เช่นข้อมูลคนไข้ แล้วก็ข้อมูลในชุมชนค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนตระหนักถึงเทคโนโลยีที่ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ผมจึงอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ เข้ามาใช้บริการห้อง USO Lab กันเยอะๆนะครับ เพื่อ รับมือรับข่าวสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่เข้ามา แย่งอาชีพของเรานะครับ หรือ บล็อกเชนเมตาเวิร์สต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ